ก้อย ชาลินี นักร้องอิสระสาวสวย อดีตนางเอกหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และวงผู้ไท ตอนนี้เพลงของนางปังมากๆ ค่ะ เพลงขอความฮักแน่ได้บ่ เพลงเซาฮ้องไห้ เพลงนี้บ่แม่นเพลงโคเวอร์ค่ะ ได้ 6.4 ล้านวิว เพลงโคเวอร์ของนาง เพลงขอความฮักแน่ได้บ่ ก็ได้ 3.4 ล้านวิวค่ะ ล่าสุดกับเพลงตั๋วแฟนว่าจั่งใด เพลงนี้เป็นเพลงโคเวอร์ค่ะ ได้ 1.2 ล้านวิวค่ะ ปังค่ะ เพลงของนางปัง เฮ็ดให้นางต้องได้เปลี่ยนผู้จัดการใหม่ค่ะ ผู้จัดการของนางคนใหม่นะคะ นางได้ประกาศเป็นทางการจากเพจของนางค่ะ ว่าผู้จัดการคนใหม่ชื่อพี่ต้อม ยิ่งศักดิ์ สุขประเสริฐค่ะ ได้เข้ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ของนางแล้วล่ะค่ะ สิเป็นจั่งใดก็ติดตามต่อไปค่ะ เพลงนางก็ปังๆ ค่ะ เพลงปังค่ะ